โอ้ย จะขี่ละขี่ละขี่ละโอ้โหขี่ไปเลยนี่ โอ้โหน่าขวัญใจ นั่งโอ้ เดี๋ยว แม่มะลิ โอ้ยโอ้ย ตายแล้วน้องโยงมาทางนี้ไดโนเสาร์มาแล้ว ไดโนเสาร์ มาแล้ว แม่มะลิเขาเล่นแรงนะคะ อุ้ยน่าเอ็นดูคุณแม่มะลิจังเลยขวัญใจไม่ อุ้ยน่าเอ็นดูคุณแม่มะลิจังเลยขวัญใจไม่ โอ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์พบกับน้องขวัญใจค่ะ เอาเข้าไปเล่นแล้ว เดี๋ยวพี่หยกยังไม่บอกอะไรเลยเดี๋ยวขวัญเดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่เดี๋ยวดูโฉมหน้าตุ๊กตาก่อนนะคะ เดี๋ยวให้แม่ๆได้ดูก่อนนะคะนี่นะคะขอขอบคุณนะคะตุ๊กตานะจากคุณแม่รพัสพรมากๆนะคะ ได้รักเรียนดูนะคะให้กับน้องขวัญใจนะได้เล่นนะมีเพื่อนเล่นนะหนูเอาเข้าไปเองเลยอะ ถูๆเข้าไปเองเลย เอาเข้าไปเล่นแล้วมาเดี๋ยวพี่หยกช่วย เอาเข้าไปได้ไหมล่ะ โอ้โหอะไรมันจะเกินความสามารถขวัญใจล่ะพี่หยก โอ้จะแกะนะแกะถุงเองได้ด้วย โอ้ยเก่งแท้ เดี๋ยวออกก่อนถอยก่อนถอย โอ้ เดี๋ยวนะคะจะถูกใจน้องขวัญใจหรือเปล่านะ อุ้ย พาพี่แอบเล่นคนเดียวดีกว่าขวัญใจบอก แม่อย่าพึ่งนะแม่ให้ขวัญเล่นก่อนนะ ขวัญใจขอเล่นก่อนนะคะ ไหน ขวัญใจจะเล่นยังไง โอ้โหไม่ให้ดูด้วยห่วงด้วย อ๋อพี่หยกเข้าใจละมาเดี๋ยวพี่หยกแกะให้มาเข้าใจละ ขวัญใจอยากแกะออกอ่ะขายกก่อนขายกออกก่อน เดี๋ยวพี่หยกแกะให้ยกขาออกก่อนแล้ว โอ้ยหนูไม่ชอบเล่นแบบนี้หนูจะแกะออกป๊าด นะ อ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะคิเมโนโตะ นี่ เดี๋ยว ขวัญแม่จะไปแล้วนะขวัญ แม่จ๋าอย่าพึ่งนะแม่นะแม่อย่าพึ่งนะแม่ แม่ ของขวัญนะ ปล่อยก่อนแม่ ให้ขวัญเล่นก่อน โอ้โหแม่จะแย่งละแม่จะแย่งละ เนาะกอดไปแล้ว นอนทับไปแล้วเอาแม่เอา ลูกเอามาแบ่งแม่ด้วยแม่ของหนู โอ้โห ดูขวัญใจนอนแสดงความเป็นเจ้าของโอ้เดี๋ยวหางขาดเดี๋ยวหางขาดไม่เอาแม่มะลิ ให้ขวัญเล่นก่อนแม่มะลิหางมันจะขาด น้องหยกเป็นกรรมการนะจับงูคุณแม่มะลิอย่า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  แม่อย่าอย่าให้ขวัญเล่นก่อน โอ้ย พี่หยกจะรักษาชีวิตตุ๊กตาตัวนี้ไว้ได้นานไหมเนี่ย โอ้โห ยังไม่ถึงนาทีเลยนะตอนนี้ตุ๊กตาได้มอมแมมแล้วนะ มาพี่หยกแกะถุงให้มา กลัวพี่หยกเอาไปนะนะ โอ้แกะเองก็ได้นะแกะเองนักเลงพอ โอ้ ไหน ก็หนูชอบของหนูอะพี่หยกก็หนูรักอะ นี่ โอ้ยนี่หนูแกะถุงได้แล้วมาเอาถุงให้พี่หยกโอ้ โอเค ถุงนี้ด้วย โอเค อ่ะโอ้ นอนกับตุ๊กตาเลยสิพี่หยกนี่ พี่ตุ๊กตาจ๋าหนูรักพี่ตุ๊กตานะคะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย กิ้งไปกิ้งมาละมีเพื่อนเล่นเพื่อนนอนละทีเนี้ย พี่หยกไม่ต้องกล่อมแล้ว เนาะ อุ้ยอุ้ยแม่อย่าพึ่ง คอยห้ามแม่นะ เห็นตุ๊กตาแล้วตัวอ่อนเลยนะขวัญ โอ้ เดี๋ยวค่ะแม่เดี๋ยวให้ขวัญเล่นก่อนเนาะของขวัญเนาะ โน่น ดูฝั่งโน้นเขาเล่นนะ โอ้ย อุ้ยไม่คิดจะแบ่งให้พี่หยกเล่นเลยหรือ โอ้ย ฝั่งนี้ก็ขยับงวงเข้าไปใกล้ๆระวังเด้อระวังเด้อน่ะอย่าเผลออย่าเผลอแม่จะเอาไปนั่นน่ะ อย่าเผลอ โอ้ยแม่ก็จ้องนะแม่ก็อยากเล่นด้วยนะ อ้าว ตุ๊กตา เพิ่งเล่นเองเนี่ยตุ๊กตาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะขวัญอ้าว ตุ๊กตานะหนูหางเป็นอะไรนั่น โอ้ยเพิ่งแกะใหม่เมื่อกี้เลยนะสดๆใหม่ๆเลย ตายซะแล้วได้รับบาดเจ็บแล้ว ขวัญใจชอบเลย <laughs> ไม่พูดไม่จากับน้องหยกเลยนะตั้งหน้าตั้งใจนะเล่นตุ๊กตาอย่างเดียว โอ้โหโอ้โห เล่นยังไงให้ตุ๊กตาใหม่เหมือนตุ๊กตาเก่า เนาะ อ้าวเก็บไว้หรือยังเก็บไว้แล้วไม่เล่นแล้วบอก เอาออกมาฝั่งนี้มา เดี๋ยวพี่หยกต้องเอาหางไปซ่อมให้หนูแล้วใช่ไหมเนี่ยขวัญ โอ้ย หางชำรุดเลยมา เก็บหางไว้ก่อนโอ้ย หางขาด โอ้ยโอ้ย อ้าว ตายตาย โอ้ยดู ทำไมหน้าตาทำอย่างนั้น ขวัญใจ โอ้ย หนูจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อ้าว ตายแล้วพี่หยก ดู อันนี้ขนาดเพิ่งเล่นวันแรกนะ โอ้ย จะขี่ละขี่ละขี่ละโอ้โหขี่ไปเลยนี่ โอ้โหนะจะขี่ไดโนเสาร์ด้วยนะนี่ เป็นไงล่ะขวัญใจ นั่งโอ้ เดี๋ยวนะ แม่มะลิ โอ้ยโอ้ย ตายแล้วน้องหยกมาทางนี้ไดโนเสาร์มาแล้ว ไดโนเสาร์ มาแล้วไดโนเสาร์ อ๋อ โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะไดโนเสาร์ของขวัญใจ โอ้ฝั่งนู้นอยากเล่นด้วยฝั่งนู้นอยากเล่นด้วย โอ้ยค่ะแม่มะลิ ดูสิ <laughs> มันจะกลายเป็นหิมะละสิถ้าแม่มะลิเล่นน่ะขวัญใจไปปลอบแม่ดิโอ้แม่จ๋าเดี๋ยวขวัญแบ่งนะแม่นะ ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแม่ อุ้ยแม่อยากได้ใหม่อ๋อ โอ้ย ขวัญใจปลอบใจแม่หน่อย โอ้โหนอนงอแงเหมือนเด็กไปได้นะเนี่ยเด็กอยากได้ของเล่นเลยนะเนี่ย ขวัญใจปีนเลยปีนแม่เลย แหมพอไม่ได้เล่นแล้วก็ลงไปนอนนะเนี่ย โอ้โห แม่มะลิก็เอาแต่ใจเหมือนกันนะเนี่ยเอาขวัญใจปลอบแม่หน่อยไป แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าอุ้ยคุณแม่มะลิอยากเล่นด้วยนะ โอ้ย มันเล่นไม่ได้แม่มะลิมันจะเป็นหิมะคุณแม่มะลิตัวโตแล้วนะ ถ้าแม่มะลิไปนะรับรองนะ แตกสลายหมดเลยนะตุ๊กตาใหม่ อันนี้ก็คือถ้าตอนนี้ถ้าเอาไปเย็บก็ยังแบบว่ายังพอเล่นได้อีกหลายครั้งอยู่นะคะ มาดูบาดแผลกันนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็หน้าผากด้วยนะเนี่ยโอ้ย แม่มะลิเขาเล่นแรงนะคะ อุ้ยน่าเอ็นดูคุณแม่มะลิจังเลยขวัญใจไม่ โอ้ย เขาอยากเล่น ขวัญนั่นแหละไปเล่นอวดแม่ทำไม โอ้โห อวดซะแม่อยากเล่นตามเลย นี่ เล่นยั่วแม่นะคะ นะ อุ้ยเอาแอบไว้แอบไว้ขวัญใจแอบไว้ อย่าให้แม่เห็นนะแอบไว้นะ โอ้ อันนี้ของขวัญใจนะ เป็นไงบ้างพี่ไดโนเสาร์มาอยู่บ้านขวัญใจเป็นไงบ้าง <laughs> สบายดีไหมล่ะ ขวัญใจทำพี่ไดโนเสาร์รุนแรงปะล่ะ สบายดีไหมอะ โอ้โหยังยิ้มได้นะพี่ไดโนเสาร์ยังมีการแลบลิ้นให้เรานะ